วันนี้จะแกงเห็ดใส่หน่อไม้ให้กินค่ะวันนี้ หน่อไม้ต้มไว้ ที่มีสองสีก็คือ อันนึงต้มใหม่ อันนึงต้มเก่า วันนี้ใช้เตาแก๊ส เพราะว่าเหมือนฝนจะตก เห็ดซื้อเข้ามา เห็ดรวมเลย ใส่ไปเลย ใช้พริกสดสองอย่างเลย พริกสดสวน กับพริกสดไอ้ยาวๆ พริกอะไรเนาะ ไม่รู้ชื่อมัน ไม่เป็นไร วันนี้น่าจะใส่นางรัก เดี๋ยวพาไปเอานางรัก หรือจะเอาใส่ทั้งสองอย่าง โหระพา ว่าจะเอาไปปลูกได้นี่ มันใหญ่แล้ว ตัดไปเลย แต่มันก็แตก อันนี้นางรัก ใส่โหระพาด้วย ใส่ทุกอย่างนี่แหละ จะได้หอมๆ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ อันนี้เผาไว้เมื่อคืนนี่ เดี๋ยวจะเสี้ยน แล้วก็จะต้ม วันนั้นแตกออกแล้ว เอาใช่วันนั้นแตกออกแล้ว แป๊บเดียวมันก็แตกออกแล้ว อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้พริกเพาะไว้ มันฝนจะตกเลยวันนี้ รอเดือดสักพักหนึ่ง ได้ที่แล้ว ใส่โหระพาเลย เสร็จแล้วเด้อ กินได้เลยจ้า เสร็จแล้ว